ไม่ได้คิดสนับสนุนหรือยกย่องเรื่องการนอกใจ บอลวงกลมขอโทษแล้วโพสต์ปมหนุ่มกะลา นอกใจเจอทัวร์ลงลั่นแค่แสดงความเห็น จอดดราม่าถล่มทลายหลังไปเคลื่อนไหวปมดราม่าหนุ่มกะลาว่า พอพี่หนุ่มเจ้าชู้ทำรับกันไม่ได้ คิดดีๆในชีวิตคุณรวมถึงคุณด้วยมีใครบ้างที่นอกใจคนรักแต่คุณยังรักและให้อภัยเสมอมา พี่หนุ่มก็มนุษย์เราก็มนุษย์นิกรับชีวิตใครชีวิตมันใจเขาใจเราครับ คุณคนดีทั้งหลาย งานนี้บอลวงกลมนักร้องหนุ่มโพสต์ข้อความดังกล่าวผ่าน เฟซบุ๊ก บอลวงกลม ที เอ็ม จี Record จนโดนถล่มหนักก่อนลบโพสต์ทิ้งไปพร้อมทั้งโพสต์ขอโทษด้วยว่า จากโพสต์ที่ผมได้โพสต์ไปผมต้องขอโทษทุกคนคนด้วยนะครับ จริงๆผมแค่อยากจะใช้สิทธิในการแสดงความคิดเห็นของผมเอง ซึ่งผมไม่ได้มีความคิดที่จะสนับสนุนหรือยกย่องเรื่องการนอกใจว่าเป็นสิ่งที่ถูก ไม่มีใครยอมรับการถูกนอกใจได้รวมไปถึงผมด้วยครับ แต่ด้วยคำที่ผมใช้ในการโพสต์มันทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด และคิดว่าผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ผมต้องขอโทษทุกๆคนจากใจจริงๆอีกครั้งนะครับ และเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับผม ในการจะโพสต์แสดงความคิดเห็นอะไรออกไปครับ ขณะที่ก็ยังเจอคอมเมนต์เดือดอีกว่าไม่ได้ผิดที่แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ แต่ผิดที่เสร่อไปแซะคนอื่นค่ะ อย่างไรก็ตามมีคอมเมนต์ให้กำลังใจให้อภัยจำนวนมาก